หมื่นเก้าร้อยเนี่ยไซส์ก็มี power สองตัว power ตัวนี้พันวัตต์รุ่นหนึ่งหกห้าเท่ากันเลยครับพันวัตต์เท่ากันเลยขับเบสขับกลางขับเบสสี่ขับกลางสี่
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอน
มี คาราโอเกะ จะเล่นไมค์ ไมค์ไมค์ตัวนี้เลย
สัก
แล้วก็ลองปลั๊ก
พอพรุ่งนี้ บิน พลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหวานตอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอา
จะอยู่ในชุดเป็นเสียงกลางธรรมดาเดี๋ยวลองจะเปลี่ยนเสียงกลางตัวตัวท็อปอ่ะ
เออลอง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 
ลองเสียงกลางตัวท็อปตัวโรงแรมเสียงสวรรค์อ่ะ เอ่อห้าร้อยวัตต์ เคยฉีดน้ำให้ดูอ่ะ นะเป็นอ่าเป็นห้าร้อยวัตต์ปากแต่มี network ตัวนี้เลยเสียงสวรรค์นะไม้อัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็เสียงสวรรค์ตู้ลำโพงเกรด เอ เลย
สา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน
เพิ่ม เอาเอาในชุดสามหมื่นเก้าร้อยเนี่ยเอาเสียงกลางตัวสามร้อยวัตต์ธรรมดาไม่มีเลขผมไม่มีอะไรเลยนะเอาไปอัพ ใบละ สามพันห้าร้อย ปกติส่งโรงแรมอยู่ใบละ ห้าพันห้าร้อย ที่ช่วงช่วงปีใหม่ลูกค้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอัพหมดเลย ก็พยายามเน้นกลางเบสนี่มันได้แล้วเบสมันได้อยู่แล้วล่ะพยายามเน้นกลางฮะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นสิบแปดนิ้วก็ต้องเพิ่มอีก
สิบแปดนิ้วเลย สิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วถ้าเป็นเสียงอย่างนี้ power เป็นชุดอย่างนี้ มันจะมีชุดเขาเลยฮะเจ็ดหมื่น
มันไม่ค่อยได้ใช้
ใช่
เอาธรรมดาเนี่ย
อ่าธรรมดาก็ได้เพิ่มเสียงกลาง ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เอ่อไมค์ตัวนี้ก็คือ ไมค์ที่อยู่ในชุดเลยนะ ต้องจี้แล้วไม่มีเสียงหอนนะแต่ถ้า แต่ถ้าลูกค้ามาร้องเพลงที่หน้าตู้ถ้ามันมีเสียงหอนขึ้นมา ลูกค้าก็อย่างตู้ network เนี่ยกับกับกับไมค์รุ่นเนี่ย มันจะไม่ค่อยมี มันจะเมื่อกี้ไปอยู่หน้าตู้มันก็ไม่มีแต่ถ้าลูกค้ามันมีหอนลูกค้าลดตัว master ตัวใหญ่เนี่ย ลดลดลงมาฮะลดลงมาสักหน่อย แล้วเราค่อยมาเร่งเร่งที่ตัว volume ตัวของของของ pre ถ้าเราใช้ตัวที่หนึ่ง เราก็มาเร่งตัวที่หนึ่งถ้าเราใช้ตัวที่สอง แล้วก็มาเล่น volume ตัวที่สองจะใช้ได้สองตัวอันนี้ก็คือเป็นเบสตัวนี้จะเป็นแหลม ตัวนี้เป็นเสียงกลางตัวนี้เป็น delay ลากเสียงตัวนี้จะเป็น echo แต่ลูกค้าระวังเรื่อง เรื่องลูกบิดตัวนี้หน่อยนะ balance balance ซ้ายขวาเนี่ยปกติเห็นโทรมาปรึกษาแอดมินอยู่ประจำว่า เอ่อทำไมเสียงมันเบาข้างหนักข้างหนึ่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไปไปบิดเอียงข้างซ้ายข้างใดข้างหนึ่งมันต้องเอาไว้ตรงกลางแบบนี้มันจะมันก็จะไปออกข้างซ้ายเบาข้างขวาดัง เปิดเพลงอันนี้ อันนี้ลูกค้าไปใช้เชื่อมต่อบลูทูธได้ต่อบลูทูธลูกค้าก็ นากาชินี่เลยกดไปที่ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธกดไปที่โหมดตัวนี้นะก็ บลูทูธก็จะขึ้นยี่ห้อนากาชิลูกค้าก็กดไปเลยถ้าลูกค้าไม่ใช้บลูทูธต่อเข้าท้ายซีก็จะมีแถมไปให้ยาวห้าเมตรนะสายของนากาชิทำเองเดี๋ยวจะไปเสียบไว้ให้ข้างหลังเสียบหัวต้องเป็นอย่างนี้นะหัวหัวต้องใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็สาย สามจุดห้า ลูกค้าไปเสียบเข้าโน้ตบุ๊ก เข้าโทรศัพท์มือถือก็ได้ต่อตรงเสียบเข้าทีวีก็ได้แต่ลูกค้าต้องกด สวิตช์ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้เลย ให้มันเด้งเปิดมาให้มันเด้งขึ้นมานะแต่ตัวนี้ไม่ต้องไปกดมันนะตัวนี้ให้มันปล่อยปล่อยเด้งอิสระ เดี๋ยวเสียบไว้ให้เลยฮะ อ่ะนะเสียบแล้วนะ อันนี้สัญญาณยังเช็ควิธีการเช็คสัญญาณเช็คเช็คง่ายๆก็ได้เอานิ้วไปจับนี่ก็ได้ <laughs> ไม่ไม่เฮียต้อยเป็นช่างเฮียต้อยนะสัญญาณยังไม่มา
ช่างจะเป็นเงี้ยไม่ต้องไป
อ่ะ อันนี้
ยานมาไม่มา
เนี่ยในช่างเป็นอย่างนี้แหละอันนี้สัญญาณมาแล้วคือกดสัญญาณมาแล้วนี่ถ้าเราเปิดถ้าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้เปิดทีวีเราต้องปิดแล้วมาเชื่อมต่อบลูทูธเอา ตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยบริษัทจะเปลี่ยนอ่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหมดแล้วเป็นสาย เป็นสาย สองจุดห้า หมดนะสายอย่างนี้ จะเป็นสายยี่ห้อนากาชิ สองจุดห้า เลยนะ สองจุดห้า เนี่ยจะใช้ทุกรุ่นเลยฮะสิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบแปด โครงหล่อใช้สายเบอร์เดียวกันที่อยู่ในชุดมันสองเมตรอยู่ในชุดมันสองเมตรถ้าลูกค้าจะเอาเพิ่มสองเมตรเนี่ย ลูกค้าต้องเสียตังค์เพิ่มเมตรละห้าสิบบาทสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสาย หนึ่งจุดห้า บ้าง สองจุดห้า บ้างแต่ก็สมัยก่อนมันเมตรละสามสิบตอนนี้ต้องเป็นเมตรละห้าสิบ
อันนี้ปกติยาวกี่เมตรนะครับ
ที่ที่อยู่ในชุดมันสองเมตรคือคือมันจะเป็นระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอเพราะว่าใครเพราะว่ามันเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์ไปให้เพราะว่าตัวบนเนี่ยเราก็ไปเข้ากลางเลยฮะ เอาไปเข้ากลางยิงตรงเลยใบใครใบมันเพราะว่าตัวล่างเนี่ยก็ไปเข้าตัว sub bass ใบใครใบมันเลยเดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้เลย ตัวล่างทำเป็น sub bass เอาเอาใบใครใบมันเลยนะ ถ้าถ้าลูกค้าทำสี่คูณสี่ลูกค้ามาซื้อเปิดซื้อซื้อตู้เพิ่มทีหลังได้ แต่ชุดนี้จะเป็นชุดสี่คูณสี่อยู่แล้ว อันนี้ไปเข้ากลางเข้ากลางก็คือยิงตรงใบใครใบมันเลยอันนี้ไปเข้าเบสก็ยิงตรงเลยใบใครใบมันเลยไม่มีการพ่วงกันนะ
ดีแล้วไม่ต้องพูด
นะเป็นอิสระนะก็เป็นชุดสี่คูณสี่เอาสายเพิ่มไหม เพิ่มต้องเพิ่มสี่เส้นเท่ากัน ห้าเมตรสิบเมตรมีหมดฮะ สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรสายทำไว้แล้ว
ใช่ของมันเลยตรงเลย
สายนี่จะอยู่ข้างหลังนะ
ครับ